นโยบายการแก้ปัญหาหนี้สินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ด้วยขณะนี้ปัญหาหนี้สินของครูที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและภาระหน้าที่ของการสอน รัฐบาลจึงได้กำหนดนโยบาย ประกอบกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เจาะจงนโยบายในการแก้ปัญหาหนี้สินครูโดยเฉพาะ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด จึงได้เกิดความตระหนักเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาหนี้สินในครั้งนี้ โดยเชื่อว่าครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้รับการบรรเทาในเรื่องของหนี้สินและการดำรงชีวิตที่ดีต่อไป สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีเป็นองค์กรที่มีสินทรัพย์ประมาณ 4,900 ล้านบาท มีสมาชิก 6,200 คน หากรวมสมาชิกสมทบแล้วจะอยู่ที่ 6,600 คน เชื่อว่าถ้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีนำนโยบายมาขับเคลื่อนประกอบกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินในครั้งนี้แล้วจะทำให้ชีวิตของครูดีขึ้นอย่างแน่นอนและสิ่งที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีได้ดำเนินการไปแล้วโดยมีแนวทางปฏิบัติการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จไปได้ระดับหนึ่งแล้วดังนี้ กลุ่มสมาชิกผู้มีปัญหาหนี้สิน สมาชิกกลุ่มหลังเกษียณแม้จะมีทรัพย์สินหรือหนี้สินเดิมอยู่แล้วแต่ภายหลังยังคงไปใช้บริการกู้ยืมจากชพค.การกู้บำเหน็จตกทอดหรือสถาบันการเงินอื่นที่มีแรงจูงใจดอกเบี้ยต่ำในตอนแรกซึ่งต่อมาดอกเบี้ยขยับสูงขึ้นทำให้เงินเหลือหลังหักชำระหนี้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต สมาชิกใหม่หรือผู้เข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีกลุ่มนี้มีหนี้สินมาก่อนที่จะบรรจุเข้ารับราชการครูหรือไม่สนใจสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์แต่กลับไปใช้สินเชื่อจากสถาบันการเงินอื่นมาก่อนจนกระทั่งไปไม่ไหวจึงมาสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์และแบกภาระหนี้มาเกินกว่าที่ระเบียบของสหกรณ์จะสามารถปล่อยกู้ได้ตามปกติจึงจำเป็นต้องเข้ารับเป็นสมาชิกเพื่อเข้าโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพื่อได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขส่งผลต่อการทำหน้าที่ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีคุณธรรมสมาชิกที่มีสิทธิ์เข้าโครงการแก้ปัญหาหนี้สินประเภทของปัญหาหนี้สินที่พบจากการประมวลผลการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูสรุปได้ตามแนวทางและปัญหาของหนี้สินแต่ละคนดังนี้ 1. เงินเหลือไม่พอใช้ 30% 2. เป็นหนี้สถาบันการเงินอื่นและบัตรเครดิต 3. เป็นหนี้สถาบันการเงินอื่นบัตรเครดิตและหนี้นอกระบบ 4. เป็นหนี้สถาบันการเงินอื่นและถูกฟ้องดำเนินคดี 5. เป็นหนี้สหกรณ์และถูกดำเนินคดีฟ้อง 6. กลุ่มบำนาญที่เงินไม่พอชำระหนี้มาจากได้รับบำนาญลดลง แนวทางและวิธีการแก้ไขหนี้สินสหกรณ์ออมทรัพย์ปทุมธานีได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โดยในโครงการที่ 1 สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินครูไปได้กว่า 300 กว่าคน และกำลังเข้าสู่โครงการรอบที่ 2 วิธีการแก้ไขมีหลากหลายวิธี 1. ลดหุ้น 2. ปรับลดดอกเบี้ย 3. รวมหนี้ เป็นการรวมหนี้จากสถาบันการเงินอื่นมาไว้ที่สหกรณ์ทั้งหมด 4. รับกลับเป็นสมาชิกใหม่ และให้กู้ไปล้างหนี้คำพิพากษาสำหรับสมาชิกที่ถูกฟ้องร้องและพ้นจากการเป็นสมาชิกแล้วสหกรณ์จะรับกลับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่และให้กู้ยืมเงินเพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษา 5. ปรับโครงสร้างหนี้ ตัวอย่างกระบวนการแก้ไขหนี้สมาชิกที่ถูกนิติบุคคลภายนอกฟ้องสำหรับสมาชิกที่เข้าโครงการแก้ไขหนี้สินโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกฟ้องจากนิติบุคคลภายนอกมีกระบวนการและขั้นตอนดังนี้ 1. ยื่นเรื่องและรายละเอียดหนี้สินทั้งหมดให้สมาชิกสำรวจและยื่นข้อมูลหนี้ทั้งหมดที่ตนเองมีทั้งที่ถูกฟ้องและไม่ถูกฟ้องเพื่อให้ทราบยอดรวมหนี้ที่แท้จริง 2. ตรวจสอบเครดิตบูโรสหกรณ์จะตรวจสอบเครดิตบูโรอีกครั้งเพื่อยืนยันยอดหนี้ที่แท้จริงในระบบ 3. นำข้อมูลแต่ละคนเข้าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลและเสนอแนวทางแก้ไข 4. คณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินจะเจรจาต่อรองกับสถาบันการเงินอื่นหากเป็นหนี้สถาบันการเงินอื่นคณะกรรมการจะเจรจาต่อรองเพื่อปรับลดมูลหนี้ 5. นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการเพื่อพิจารณาตามแนวทางของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินอนุมัติในแต่ละรายโดยวิธีรวมหนี้และกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมหนี้จากสถาบันการเงินอื่นจะถูกรวมมาไว้ที่สหกรณ์และคิดดอกเบี้ยตามความเหมาะสมหรือปรับลดลงจากดอกเบี้ยปกติ แนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน 1. เหลือเงินดำรงชีพ30%หลังจากชำระหนี้แล้ว 2. ปรับโครงสร้างหนี้หรือรวมหนี้ทุกประเภท 3. การรวมหนี้และผ่อนชำระหนี้ตามสัญญาโดยไม่เกินวงเงินกู้ 3 ล้านบาทชำระ 180 งวดหรือไม่เกินอายุ 75-80 ปีไม่สามารถปรับได้ตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวก็ต้องใช้มติคณะกรรมการดำเนินการขยายวงเงินกู้ขาดชำระหนี้ทั้งนี้สูงสุดต้องไม่เกินที่อายุ 90 ปีระเบียบกำหนดให้คณะกรรมการดำเนินการพิจารณาได้ตามความเหมาะสมงวดสุดท้ายที่อายุ 90 ปีอาจใช้วิธี Balloon Payment หนี้ที่เหลืออยู่ในงวดสุดท้ายทั้งหมด สวัสดิการคุ้มครองวงเงินกู้เพื่อไม่ให้ผู้ค้ำเดือดร้อนหรือสมาชิกเสียชีวิตก่อน สวัสดิการคุ้มครองและประกันความเสี่ยงนอกจากการปรับโครงสร้างหนี้แล้วสมาชิกที่เข้าโครงการแก้ไขหนี้ประเภทนี้จะต้องทำสวัสดิการครอบครัวเพื่อคุ้มครองวงเงินกู้เต็มจำนวนหากสมาชิกเสียชีวิตก่อนอายุ 90 ปีจะไม่เป็นภาระของผู้ค้ำประกันแหล่งที่มาของสวัสดิการคุ้มครองได้แก่ 1. หุ้น 2. สวัสดิการของสหกรณ์ 300,000 บาท 3. ประกันชีวิต 4. สวัสดิการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กอง 1 และกอง 2 5. หากไม่เพียงพอจะทำสวัสดิการครอบครัวคุ้มครองเพิ่มเติมกับสสชสอ สสอค สสสก และสสสท ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ที่แก้ไขหนี้มักจะมีอยู่แล้ว 6. หากยังขาดอยู่สมาชิกอาจต้องนำสวัสดิการครอบครัวชพคมาเป็นสวัสดิการคุ้มครองเพิ่มเติม ข้อควรระวังสมาชิกจะต้องไม่ขาดการชำระสวัสดิการเหล่านี้เพราะจะทำให้การแก้ไขหนี้สินมีปัญหาและกระทบต่อผู้ค้ำประกันได้ หลังจากการดำเนินการทั้งหมดได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมแล้วสหกรณ์จะเรียกทำสัญญาและดำเนินการตามระเบียบและเงื่อนไขที่กำหนดไว้แนวทางแก้ไขนี้คาดว่าจะช่วยให้สมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นในอนาคต